สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โทรมาจากไหนนะฮะ
โทรหนูโทรมาจากนนทบุรีหนูอยู่รัตนาธิเบศร์ซอยสี่ค่ะบ้านสวย
โทรมาจากนนทบุรีรัตนาธิเบศร์
ใช่ค่ะรัตนาธิเบศร์ซอยสี่บ้านสวย
เดี๋ยวจะขอความช่วยเหลืออะไรครับผม
เอ่อขอความช่วยเหลือคือมีผีกระหังอาศัยในร่างของตาหนู
มีกระหังอาศัยอยู่ในร่างของตาหนูตาหนูอยู่ที่ไหนครับ
อ่ะ ค่ะตาหนูอยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะบ้านเลขที่สามใช่ค่ะบ้านเลขที่สามตำบลหมู่เก้า
อยู่ที่ร้อยเอ็ด อ่า อ่า
บ้านเลขที่สามทับเก้าบ้านสุขสำราญ
กะไอกระหังเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเคยเห็นไหม
จังหวัด กระหังหนูเคยเห็นค่ะพี่มันหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากแล้วมันก็แฝงที่หมายแป๊บซี่อย่างนี้จะมาเข้ามากัดหนูตลอดเลยกับลูกหนูอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเราเจอเขาเจอกระหังเนี่ยในตอนไหน
คือหนูเจอทุกตอนนะคะพี่ทุกตอนเลยค่ะพี่ที่หนูอยู่กับตาหนูอ่ะแล้วแฝงอยู่ในร่างของคุณลุงหนูอย่างเงี้ยนายผาคำทาเอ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 ากับบ้าน
เหรอ เขาเอาเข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 าสิงอยู่ในใครตอนนี้
บ้านพังอ่ะ เขาสิงอยู่ในร่างของตาหนูแล้วก็ลูกค้าจะมาเอาหนูจะขึ้นห้องมากับหนู
ชื่ออะไรชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไร
ชื่อนายธนากรทับน้อยค่ะ
เหรอแล้วกระหังมีชื่อไหม
กระหังก็นายธนากรทับน้อยไงคะพี่
อ๋อแล้วไปสิงอยู่ในใครตอนนี้
เขาแฝงอยู่ในร่างของตาหนูแล้วทีนี้เขาข่มขืนครอบครัวหนูจะหมดบ้านแล้วอ่ะพี่แล้วก็กินครอบครัวหนูหมดเลยอ่ะเข้าใจไหม
อ้าว
คุณลุงคุณป้าครอบครัวหนูตายหมดเลยอ่ะป้าพี่
อ้าว แล้ว
ใช่
แล้วจะให้ไปช่วยที่ไหนอะตอนนี้
ก็คือตอนนี้หนูอยู่หนูอยู่นนท์ตอนนี้หนูอยู่นนท์เวลาลูกค้ามาอย่างเงี้ยเขาจะมาแฝงลูกค้าเอาหนูใช่ไหมล่ะหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่ทีนี้ถ้าถ้าตาหนูออกมาจากตาหนูได้ก็ถือว่า เออพวกพี่จะปลอดภัยแล้วก็น้องคนนึงที่ชื่อซีคอนใช่ไหมคะ
อืม
น้องซีคอนคือผู้ชายคนนี้ที่แฝงอยู่คนที่หนูบอกว่าเป็นกระหังใช่ไหมแล้วผู้ชายคนเนี้ยทำน้องหน้าหน้าเละๆอ่ะพี่หนูหนูได้ส่งข้อมูลไปให้พี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ล่ะแล้วหน้าเละๆเนี่ยเคยถ่ายรูปไว้ไหม
ไว้ หนูเคยถ่ายรูปไว้ค่ะพี่หนูถ่ายรูปเขาไว้ด้วยแล้วคุณหนูถ่ายคลิป
ติดไหมติดไหม
ติดคือก็ก็คือเขาวิ่งเข้ามาเงาดำๆจะมาต่อยปากจะมาต่อยตาหนูอะพี่บอกว่าตาหนูเป็นคนนิสัยไม่ดีทั้งๆที่เขาเป็นคนมาอยู่ในร่างตาหนูแล้วทำให้ตาหนูเป็นโรคจิตอะต้องมาชักว่าวต่อหน้าตาต้องมาชักว่าวต่อหน้าหลานแล้วเมื่อก่อนน้องสาวหนูอยู่หนูก็รู้ว่าน้องสาวไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อ้าว อ้าว แล้วคือคือตอนนี้กระหังเนี่ยสิงอยู่ในร่างของตาเราใช่ไหม
ใช่อยู่ในร่างของตาเราแล้วแม่หนูอยู่ด้วยกับลูกสาวหนู
อยู่จังหวัดอะไรครับ
เข้าใจไหมคะ
อยู่จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ด
ใช่
อำเภออะไรฮะ
อำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เหรอแล้วจะให้เราไปช่วยเอาไงเอากระหังออกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอากระหังออกให้ตาหน่อยแต่พูดเงียบๆหน่อยนะที่บ้านหนูบางทีคือจุดแบบว่าคือไม่ใช่เขาไม่รู้หรอกคือแบบและทีนี้มันก็คือแบบแล้วมันบางทีลูกหนูทำงาน sideline ใช่ไหมคะพี่เขาสิ่งลูกค้ามาเอาหนูเขาติ๊กหัวหนูตลอดเลยพี่ลูกค้า
อืม โอ้เอาละแล้ว
ใช่
แล้วทางนู้นเขามีวิชายังไงเอากระหังออกได้มีพระที่วัดที่ไหนรู้ไหม
คือหนูไม่รู้ค่ะพี่คือหนูทำงานค้าบริการหนูก็เหนื่อยอะค่ะพี่คือหนูต้องโดนผู้ชายคนนี้มาเอาแล้วทีนี้แล้วมันก็แฝงอยู่ในร่างของตาหนูแฝงอยู่ในร่างของแฝงอยู่ในร่างของลุงหนูเอาครอบครัวหนูจนหี พังอ่ะพี่บ้านผีพังแล้วอ่ะ
โอ้โห
แล้วบ้านยังมีชีวิตอยู่แล้วหนูก็ไม่ไหวกับอวัยวะเพศของป้าหนูต้องเป็นตุ่มตุ่มขึ้นตุ่มขึ้นเป็นก้อนแล้วพอหนูโทรไปแจ้งตำรวจก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวเราเลยแล้วบ้านข้างๆหลังอ่ะก็คือเขาแฝงกินอยู่สองคนเนี้ยเจ้านายหนูที่หนูโทรบอกพี่ว่าเขาเป็นผู้หญิงส่วนผู้ชายก็แฝงอยู่ในร่างอีกคนนึงอ่ะหนูที่นอนกินกันทุกวันอ่ะแล้วหนูทนไม่ไหวแล้วอ่ะพี่
อืม
หนูทนไม่ไหวหนูก็เลยต้องโทรหาทุกหน่วยงานอ่ะพี่ช่วยกวดช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรเงี้ย
เอาละเอาละผม เอาเอาเอาผมพยายามจะช่วยคุณแล้วกันแต่ผมหัวจะปวดตอนนี้ผมอยู่จุดเกิดเหตุพอดีเลยนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ช่วยเหลือเรื่องนี้ก่อนนะครับ อ่า
ค่ะพี่ฟังฟังนะคะคือจุดเกิดเหตุผู้ชายคนเนี้ยได้แฝงอยู่ในร่างของคุณลุงป้าที่ขับรถชนอ่ะพี่เชื่อหนูไหม
อ่าเอาเอาครับ
และพอดีพอดีว่าพอดีว่าพี่ฟังน้องแล้วกันถ้าเกิดน้องโกหกน้องอาจจะเพี้ยนเข้าใจไหมคะ
อ่าอ่า
ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงนะ
อ่า
เขาแฝงอยู่ในร่างของตาหนูแล้วก็ไหลไหลให้คนเกิดคนทั่ว
เขาแฝงมากี่ปีแล้วครับ
ทั่วโลกอ่ะ เขาแฝงมาตั้งแต่หนูยังเด็กๆกับพี่
อืม
เออเพราะเขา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 อยู่ตั้งแต่ตอนหนูเด็กๆเลยนะเพราะว่าหนูก็จำความได้ตั้งแต่ที่ตอนที่ตาหนูชักว่าวอ่ะ
เออ
จำความได้ตั้งแต่ตาหนูชักว่าวใส่หนูหนูก็ว่าทำไมตาหนูเป็นคนแบบนี้แล้วหนูหนูอยู่ด้วยหนูก็สะเทือนขวัญใช่ไหมคะ
เอาเอาแล้วเอา
เออหนูอยู่ด้วยหนูก็หนูก็ตกใจหนูหนูแต่ครอบครัวหนูมีแต่ผีปอบผีกระหัง
เอา เอา แล้วแล้ววิ ให้ผมช่วยยังไงฮะให้ผมช่วยยังไงฮะ
หนูก็คือแบบว่าเอาออกให้เราหน่อยได้ไหมเพราะว่าหนู
เอากระหังออกจากในร่างคุณตาถูกต้องไหม
เอากระหัง ใช่คุณตาหนูแล้วก็ในร่างของหนูแล้วลูกค้ามาหนูก็ไม่อยากรับลูกค้าแบบนี้พี่เพราะว่าลูกค้าก็คือพระเจ้าเราใช่ไหมคือลูกค้าตัวเป็น
เอา เอาแฟนเพจแฟนเพจใครรู้จักวิชาเอากระหังออกบ้างไปช่วยน้องหน่อยจังหวัดอะไรนะ
<laughs> จังหวัดหนูอยู่นนทบุรีค่ะพี่บ้านสวยค่ะห้องหนึ่ง
บ้านเราอยู่นนทบุรีแต่ให้เราให้ไปช่วยที่ร้อยเอ็ด
สองแปด ใช่ ไม่ไม่ใช่ก็คือร้อยเอ็ดก็คือยังมีมันก็ยังอยู่นนทบุรีหนูก็อยู่นี่มันก็มาหาหนูด้วยอะไรเงี้ย
เอา เราไปไปมามาร้อยเอ็ดนนทบุรีเหรอ
ใช่มันไปได้หมดเลยพี่เข้าใจไหมคะใช่
ล่ะแล้วแล้วตอนนี้จะไปช่วยหลูเนี่ยไปช่วยที่ไหนฮะ
ถ้าเกิดหนูเจอลูกค้าอย่างนี้มันจิกหัวหนูอีกอย่างเงี้ยแล้วมันเอากระจูใหญ่ๆมาเอาหนูหนูจะ
เอาตายละงานนี้
หนูก็โทรหาใครหนูก็โทรหาอีกก็
เสียบฮะเสียบสาย
มันรอดแน่เลย
อ่า สายอยู่นี่ฮะ เอาเอาโอเครู้เรื่องเดี๋ยวผมจะหาวิธีช่วยคุณ
ใช่หาวิธีช่วยหนูหน่อยนะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ทำฝนตกฟ้าผ่าใส่คนอื่นแล้วก็ขับรถชนคนอื่นปวดบ้านคนอื่นได้พี่
อ๋อเขาทำให้ฝนตกฟ้าผ่าแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วย
ใช่
เอา
ใช่เขาเป็นคนทำจริงๆนะพี่ถ้าพี่อยากจะช่วยเหลือประชาชนจริงๆพี่โทรไปเบอร์เจ้าของร้านเพชรบุรีเลยพี่ที่หนูบอกอะชะอำอะเข้าใจไหมคะ
อ๋อให้โทรไปเพชรบุรีด้วย
ใช่ให้โทรไปที่ร้านเจ้านาย
ไอ้กระหังตอนนี้มันไปที่เพชรบุรีด้วยเหรอฮะ
พี่คะคือเขาเป็นผีอะเขาก็แฝงได้หมดแล้วพอดีว่าถ้าเกิดหนูทะเลาะกับเขาเขาก็ทำฝนตกพี่พี่หาว่าหนูเป็นบ้า
เอาแล้วแต่ผมเข้าไปยุ่งกับเขาเนี่ยเขาจะไม่มาระยองด้วยเหรอครับ
คือหนูอะ
เขาจะมาสิงผมไหมเนี่ย
หนู หนูมีเจตนาที่จะช่วยเหลือพวกพี่แล้วก็บอกข่าวพวกพี่ด้วยมีจิตใจด้วยบริสุทธิ์แล้วก็อยากให้พวกพี่ช่วยเหลือคนฝนตกฟ้าผ่าพี่เพราะว่าหนูไม่อยาก
เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ผมตามหมอปลาไปช่วยได้ไหม
คือหมอปลาก็คือเขาอยู่ในร่างหมอปลาตอนที่หนูไปหาเขาอ่ะเข้าใจไหมคะ
อ๋ออยู่ในร่างหมอปลาอีกเอาละ
แล้วทีนี้หนูหนูมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะว่า แต่ตอนนี้หนู ไม่แน่ใจว่าออกมาหรือยังเพราะว่าหนูเคยไปหาหมอปลาสามแล้วหมอปลาก็ไม่เคยช่วยหนูเลยเพราะว่าหนูก็กลัวพี่เพราะว่า
อ๋อ อ๋อโทรไปหาหมอปลาสามครั้งแล้ว
ใช่เพราะว่าหนูตอนนั้นทำงานอยู่ที่ชะอำอย่างเงี้ยหนูเคยไปหาหมอปลาสามครั้งหมอปลาไม่เห็นพูดอะไรเลย
อ๋อเอาละแล้วแล้วถ้า ตอนนี้ผมมองว่าเรื่องการปราบผีเนี่ยถ้าไม่ใช่หมอปลาเนี่ยใครจะไปปราบได้ล่ะแล้วผมจะมีความสามารถไหมล่ะ
ก็ใช่ค่ะพี่แต่คือถ้าหนูไปอีกคือหนูก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วหนูทำงานหนูก็ทำงานลำบากหนูต้องมาเจอเขาเอากับหนูแล้วหมอปลาหนูไม่รู้ว่าในร่างหมอปลามีเขาแฝงอยู่ในร่างหมอปลาหรือเปล่า
อ๋อไปแฝงหมอปลาอยู่ด้วยเอาแล้วสิแล้วเขาจะใครจะไปปราบได้ล่ะทีนี้
แล้วหนูก็ไม่แน่ใจอะค่ะพี่แต่ถ้าเกิดว่าคือนอกจากเจ้าหน้าที่
เอา ก็คือตอนเนี้ยตอน สิ่งสิ่งที่คุณเล่ามาเนี่ยถ้าหมอปลาปราบไม่ได้แล้วผมจะปราบได้ไงผมก็หัวจะปวดนะเนี่ย
นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอะ ไม่ใช่ค่ะนอกจากหน้าที่ตำรวจจะจับผู้ชายคนนี้ออกไปจากครอบครัวหนูแล้วหนูถึงจะหยุด ยุ่งอะค่ะพี่หนูคือฆาตกรข่มขืนเด็กสิบหกปีอะพี่
อ๋อ เอา
เข้าใจไหมคะ
ข่มขืนเด็กสิบหกปีด้วย
ในผู้ชายคนนี้ใช่ฆาตกรก็มันแฝงอยู่ในร่างของตาหนูแล้วก็คือเอารอย อยู่ในรอยสักของเราแล้วก็ไหลไปหมดเลยพอมัน
ก็คือ ก็คือยังไงจะให้ผมช่วยไปแจ้งตำรวจใช่ไหม
ใช่ก็คือว่าคือให้ตำรวจไปจับมันที่บ้านแล้วก็บอกให้มันยอมรับความผิดแล้วก็ออกไปจากครอบครัวเรา
เอาแล้ว แล้วทำเอางี้คุณโทรคุณโทรเดี๋ยวคุณวางสายจากผมนะคุณโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งเลยได้ไหม
หนูโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วพี่หนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็จะมาล่อซื้อหนูเขาก็จะมาหาว่าน้องเป็นบ้าหรือเปล่าน้องกลับบ้านดีกว่าไม่ใช่ตาหนูเป็นบ้านะ
เอา มามาล่อซื้อว่าหนูบ้าหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
เออมันมันก็อย่างนี้แล้วแล้วทีนี้ในตำรวจก็เป็นเหมือนมันอยู่อ่ะเข้าใจไหมพี่
อ๋อตำรวจก็โดนสิงด้วยเหรอ
ใช่ตำรวจก็โดนสิงบางทีมันมาหาหนูก็มัน
เอาละเอาละเอาละรู้เรื่องเอารู้เรื่องแล้วเอางั้นเดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวผมต้องหาเบอร์โทรก่อนเดี๋ยวผมจะประสานให้
มันสิงตามา
เอาแฟนเพจงานเข้าผมละ ผมมาซอยแปดสายสิบเอ็ดงานเข้าผมเลยโทรมาจากเขาบอกว่านนทบุรีขอความช่วยเหลือกระหังเข้าคุณลุงเขา เออ ไอทีแรกก็เป็นตัวเป็นตาทำไปทำมาบอกจังหวัดหลายจังหวัด เออ เรื่องราวอย่างนี้ก็มีแฟนเพจเนาะ แต่ก็รับกันไปต้องอดทนนะครับ ก็เบอร์เมื่อเปิดเป็นสาธารณะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็จะโทรมากันแบบนี้แหละนะครับ เออบางทีก็ไม่ได้หลับได้นอนต้องบอกเลย กระหังเข้าคุณตาแล้วให้หาใครไปเอากระหังออกให้ทีผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปหาหมอปลาเขาบอกหมอปลากระโดดกระหังตัวนี้เข้าไปด้วย โอ้ย ดาบศักดิ์เห็นผมแล้วก็ยิ้มเลยดาบศักดิ์ ประเทศไทยเอาเรื่องอุบัติเหตุกันแล้วกันเรื่องด่วนๆนะครับไอ้เรื่องปราบผีเนี่ยเอาที่หลังผมไม่ถนัดนะครับ โอ้ย ใครวางงานผมหรือเปล่าแฟนเพจคนไหนหรือเปล่าหรือยังไงหรือไม่พอใจที่ผมที่มารายงานอุบัติเหตุ อือหือ หรือหรือว่าจะลองผมว่าทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทนได้ทนได้เอามาทุกรูปแบบครับมากันทุกรูปแบบเลย เออมันหลอกกินตับไหมมันกินอะไรไหมมันกินจุไหมอย่างเงี้ยซอยจุมันกินไหม ก็มา เออ มาอยู่เหตุซอยแปดสายสิบเอ็ดครับสายโทรเข้ามาเลยพี่ ก็บอกพี่ช่วยหน่อยกระหังอยู่ในตาเขาเนี่ยนะครับ แนะนำหน่อยแฟนเพจผมไม่ไหว มาเคสนี้ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์เจออันนี้พ่วงเข้าไปอีกผม สงสารจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วซึ่งสาหัสมาเจอนี่สายโทรเข้ามาด่วนเลย พี่ช่วยหนูหน่อยเป็นผู้หญิงช่วยหนูหน่อยไอ้เราก็รับสายเลยมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ช่วยเอาผีออกให้หน่อยเป็นกระหังเขาว่า ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรเขาบอกหนูถ่ายรูปไปด้วยหน้าตาเละเขาว่าอย่างนั้น เออ ก็ท่านใดที่มาจากซอยแปดนะสายสิบสามมุ่งหน้าสายสามหกสายสิบเอ็ด ซอยแปดนะครับมีอุบัติเหตุจักรยานยนต์พ่วงข้างกับรถยนต์กระบะสี่ประตูมาจากกรุงเทพมหานครจะไปงานเลี้ยงที่วัดละหารไร่นะครับใกล้ๆวัด แล้วก็มาตาม จี พี เอส ก็มาเกิดเหตุที่ซอยแปดสายสิบเอ็ดตรงนี้เกิดเหตุค่อนข้างบ่อยแล้วก็สัญญาณไฟมืดนะครับ วันนี้ก็เฮี้ยนจริงๆฮะแยกนี้เฮี้ยนจริงๆวันนี้เฮี้ยนมากนะครับโดนเข้าไปหนึ่งดอกเลยนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งโดนเองนะฮะหนึ่งดอกเต็มๆนะครับ เอ่อ เจออย่างนี้บรรยายไม่เป็นเลยนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งไปไม่เป็นเลยนะครับ เออแต่ผมเข้าไปช่วยเขาเนี่ยกระหังจะเข้าสิงผมหรือเปล่าหมอปลาโดนเข้าไปแล้วเขาบอกเมื่อกี้นี้ บางทีเราก็เอาต้องเอออกับเขาไปนะ ครับผมเป็น <laughs> เป็นอาสาต้องอดทน <laughs> โอเคฮะเป็นกู้ภัยต้องอดทน รถชนต้องไม่ตายครับ เออแต่ว่าเหตุเมื่อกี้นี้ถ้ามาสามสี่สายซ้อนๆกันนี่ผมตายนะครับแฟนเพจผมตายผมบอกเลยว่าตาย เออ เราก็กำลังยุ่งกับการเอ่อรายงานสดช่วยเหลือ เอ่อผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะรายงานการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครอยู่ แล้วก็มาเจอจอดเปิดสัญญาณไฟว่าบนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับวันนี้ซูมยองก็มาช่วยสามคันนะครับเพราะว่ากู้ภัยวันนี้ก็น้อยนะวันเสาร์นะมีภารกิจกันหลายเรื่องหลายราว หลายคนคงเข้าใจผมเนาะ นะหัวจะปวดจริงๆผมยอมยอมรับว่าหัวจะปวดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดตำราหน้าไหนเอามาแก้เลยฮะ ในขณะนี้ก็มีอุบัติเหตุครับที่หน้าบาร์เดอร์ห้วยโป่งบาดเจ็บสามรายนะครับ ในขณะเดียวนะฮะขณะนี้นะครับกู้ภัยสยามระยองกำลังเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ เออ ใครไม่เป็นผมไม่รู้หรอกนะว่าหัวจะปวดหรือเปล่านะครับ ไอเราก็ตกใจว่าเป็นผู้หญิงขอความช่วยเหลือนะครับ เออทีแรกนึกว่าอยู่ระยองคุยไปคุยมาบอกว่าอยู่เพชรบุรีคุยไปคุยมาบอกอยู่ร้อยเอ็ดอีกสักครู่หนึ่งคุยไปคุยมาว่าอยู่ที่นนทบุรี แม่ไม่รู้จะช่วยยังไง อ้าวแมวหายแมวหายส่งมาใน inbox ครับใส่เบอร์โทรไปด้วยฮะเดี๋ยวจะโพสต์ให้นะครับ ส่งรูปแมวเข้ามานะครับ อ่าที่ไหนฮะซอยแปด สามสิบเอ็ดครับตำบลมะขามผู้อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับตอนนี้นะฮะมีอุบัติเหตุนะครับบาดเจ็บสาหัสนะครับ พ่วงข้างกับรถยนต์กระบะสี่ประตูนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ว่าผีกระหังเข้าคุณตาเขาเนี่ยที่ร้อยเอ็ด นับคุยไปคุยมาบอกไปเพชรบุรีว่าผีเป็นก้ามภัยเข้ามาแล้ว คุยสุดท้ายบอกว่าอยู่นนทบุรี ผมไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก่อนเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยบอกว่าน้องให้หมอปลาเข้าไปช่วยไหมเขาบอกหมอปลาเคยเข้ามาช่วยแล้วก็ผีกระหังสิงเข้าไปแล้วเอาถ้าหมอปลายังโดนสิงแล้วผมไปช่วยผมจะเหลือเหรอ เป็นอุบัติเหตุครับรถยนต์กระบะสี่ประตูเฉี่ยวชนกับจักรยานยนต์พ่วงข้างบาดเจ็บสามรายนะครับ คนขับจักรยานยนต์พ่วงข้างเป็นกัมพูชาบาดเจ็บสาหัส ต้องรถแอดวานซ์จากโรงพยาบาลนิคมพัฒนามารับตัวจากจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็อีกรายเป็นหญิงนะครับกู้ภัยสว่างพองสุระยองจุดนิคมพัฒนานำส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ มา ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกที่ผมเจอว่าให้ให้ไปช่วยหาคนไปช่วยเอากระหังออกในระหว่างที่ผมรายงานสดอุบัติเหตุนะครับ โทรมาที่แรกก็ตกใจช่วยด้วยช่วยช่วยหนูด้วยเขาบอกว่า ไอ้เราก็รับสาย เออพอรับสายปุ๊บในระหว่างที่ผมจะรายงานสดเนี่ยไปไม่เป็นเลยต้องฟังเขาก่อนเขาไม่หยุดไม่หยุดให้ผมพูดเลยอ่ะ ก็น้องคนที่ขับรถยนต์ กับ คันสี่ประตูมาจากกรุงเทพไปงานเลี้ยงครับก็ไม่ชินเส้นทางดู จี พี เอส มานะครับก็ยังอยู่ในระหว่างของอาการตกใจยังไม่หายครับ กอดกันร้องไห้ทั้งคู่เลยนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ เรื่องนี้อุบัติเหตุเนี่ยพอจะเอาอยู่นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องกระหังเนี่ย ผมไปไม่เป็นนะครับบอกแฟนเพจว่ายอมรับว่าไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับ เจอทุกเรื่องราวจริงๆครับ ซูมยองเจอทุกเรื่องราวจริงๆนะครับ ขอบคุณอาสาสมัครกู้ภัยสว่างของศูนย์ระยองนะครับมาจอดเปิดสัญญาณไฟว่าบแล้วก็ซูมยองศูนย์สองสี่ยังไม่ไปไหนครับอยู่ระหว่างเดินทางกลับบ้านแล้วก็มาเจอเหตุก็เปิดไฟส่องสว่างให้ในขณะนี้นะครับ เพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนนะครับ กระบะทะเบียนอะไรคะเดี๋ยวดูให้นะครับ ทะเบียนมันหงายท้องเนี่ยจะดูยากหน่อย ดาบศักดิ์ไปไหนมาครับ กลับบ้าน กลับบ้านมีงานเขาบอกเขาดู จี พี เอส มา เดี๋ยวดูทะเบียนให้นะครับเป็นอีซูซุสี่ประตูสีบลอนด์ทะเบียนหกกไก่ฮอนคู่หกสามหกหนึ่งหมวดจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ อืม แอดทำไมไม่ถามมาเมาหรือเปล่ามันคงไม่ต้องถามอาการนี้นะครับผมว่านะ เอาไม่ว่าจะเกิดอะไรจะเจออะไรแอดจะอดทนให้ถึงที่สุดนะครับแฟนเพจ อืม เมื่อกี้ถ้าเขาบอกว่าอยู่ระยองนี่นะพวกผมคงจะต้องไปดูเขาหน่อยว่าเขาเป็นยังไง นะครับ แต่ที่ว่าว่า คุยที่เราบอกอยู่เพชรบุรีแล้วก็มาร้อยเอ็ดแล้วก็นนทบุรี พื้นที่มันไม่ชัดเจนนะครับ จักรยานยนต์พ่วงข้างบอกว่ามาจากชากหมากมาจากชากหมากนะครับแล้วก็ เป็นชาวกัมพูชานะครับมีภรรยาแล้วก็ลูกน้อยมาด้วยนะครับ เป็น Honda Wave สีแดงดำนะครับมีหลังคาสีแดงใครเป็นนายจ้างเขา ติดต่อได้ที่โรงพยาบาลนิคมพัฒนาแล้วก็โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ เอาแล้วนะแฟนเพจ ผมขออนุญาตไปหายาพาราสัก สองสาม เม็ดกินก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหหนักเลยเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะครับ ขอให้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยขอบคุณทุกท่านนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ขอให้ปลอดภัย มึนไปดิไปเปล่าพี่ เอ่อสามจังหวัดเลยใช่ฮะ อืม เออใครไม่เป็นผมไม่รู้หรอกดอกเมื่อกี้นี้ดอกใหญ่เลยนะครับ ให้เอาคนไปไล่กระหังออกจากคุณตาให้หน่อย พูดเป็นจริงเป็นจังเลยนะขอบคุณอาสาสมัครขอบคุณศูนย์สองสี่ขอบคุณพลเมืองดีด้วยบ้านแถวนี้มาช่วยกันเคลื่อนย้ายจักรยานยนต์ออกจากผิวจราจรเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนนะครับ การทำความดีการเป็นอาสานะครับไม่จำเป็นต้องเลือกสีต้องเลือกสรรนะครับทำได้ทุกที่แหละถ้าเราคิดจะทำความดีนะครับ ไม่แบ่งข้างไม่แบ่งอะไรทั้งนั้นไม่แบ่งเขตนะครับเป็นพลเมืองดีดีฮะไม่มีเขต เจอตรงไหนช่วยได้หมดนะครับถ้าเราใจบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจ ก็เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยที่ตกใจอยู่นะครับแต่เย็นๆค่อยๆคิดรถมีประกัน บอกเขาแล้วเมื่อกี้บอกว่าให้หมอปลาได้ไหมก็บอกหมอเขาโทรหาหมอปลาสามครั้ง อ่ารับสายไม่รับสายสองครั้งครั้งครั้งที่สามหมอปลาเคยมาแล้วแล้วก็ กระหังก็เข้าไปสิงหมอปลาแล้วอ้าวแล้วพูดอย่างนี้เหมือนขู่ผมยังไงไม่รู้ว่าแต่ผมไปก็เรียบร้อยดิกระหังก็สิงผมด้วยสิ อืม พอตั้งกล้องไลฟ์ปุ๊บโทรศัพท์มาปั๊บรับเลยเจอเลยฮะพี่ช่วยหนูด้วย ผมก็ต้องฟังต่อเพราะเป็นผู้หญิงในยามวิกาลนี่เราต้องฟังนะครับ บางทีเรามีเบอร์หน่วยกู้ภัยในพื้นที่เราก็ประสานให้ให้เขาแต่ว่าผมฟังลำดับไปลำดับมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าหัวจะปวดจริงๆฮะเจอเคสนี้ไปเนี่ยไลฟ์นี้คงจะไม่ลบฮะเก็บไว้ โอ้โห ใครจ้างมาวางงานผมหรือเปล่า เอาแล้วนะแฟนเพจพอสมควรแล้ววันนี้เจอกระหังก็ไปดอกหนึ่งครับขออนุญาตก่อนขอพาราเซตามอลสักสามเม็ดนะครับ ก็ขับรถขับลากันด้วยความระมัดระวังนะครับทางรวบทางแยกวันนี้คนเยอะหลั่งไหลมาเที่ยวระยองแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับเวลาเก้านาฬิกาเจอกันที่วัดตะเคียนทองนะครับ พวกผมในนามของทสมจังหวัดระยองหรืออาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองนะครับเชิญชวนกันครับวันที่ห้ามิถุนายนเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ชวนลูกๆหลานๆลูกๆนะครับไปสร้างจิตสำนึกกัน รักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับไม่ต้องเตรียมอะไรไปครับพวกผมเตรียมต้นไม้ให้เรียบร้อยแล้วขุดหลุมให้เรียบร้อยแล้วไปปลูกต้นตะเคียนกันให้เยอะอะไรเยอะเลยครับที่วัดตะเคียนทองตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองเลยวัดศรีมโนภาสไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ค่ำคืนนี้ขับรถขับลาคนด้วยความระมัดระวังขอให้ปลอดภัยทางร่วมทางแยกจุดกับรถต่างๆนะครับเดาใจกันให้ดีคาดคะเนให้ดีคำนวณให้ดีว่าจะพ้นหรือไม่พ้นนะครับแล้วก็ เรื่องของการเมาแล้วขับนะครับขอร้องเถอะนะครับ เป็นเป็นเขาเรียกอะไร ถึงกับการพยายามฆ่านะคดีเมาแล้วขับเนี่ยนะครับแล้วก็เจอตำรวจเป่าแอลกอฮอล์เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าติดคุกด้วยแล้วก็ ประกันเขาไม่จ่ายสินไหมทดแทนด้วยนะครับไม่ซ่อมรถให้ไม่รักษาอะไรทั้งนั้นแล้วก็ใบขับขี่นะครับใครไม่พกใบขับขี่มีใบขับขี่ประกันไม่เคลมให้นะครับท่านต้องซ่อมเองทั้งหมดนะครับไม่จ่ายสินไหมทดแทนนะครับ เอาดีนะกระสือไม่ตามมาเดี๋ยวผมว่าต้องหยุดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกระสือจะมาเริ่มดึกนะครับ ผมว่าผมเจออีกดอกแน่นะครับคืนนี้ แต่ยังไงก็จะอดทนนะจะอดทนสู้ต่อไปโอ้โห กระหังก็มานะแฟนเพจก็บอกกระหังก็มาคืนนี้